บ่าวเลี้ยงบ่าวเลี้ยง บ่าวเลี้ยงบ่าวเลี้ยงอัน อัน มางานหยังบ่าวเลี้ยง
เออก็ไปทางยาจอย
หึ มางานหยังแน่ล่ะ
มางานแต่งงาน หลานสาวแล้วนี่พ่อเจริญ
บ่
เออ
เจ้า มาจากทางไหนนี่
มาทางบุแล้วสงขลาหาดใหญ่บุละ
เจ้าเพียนหยังขึ้นเครื่องมาบ่หรือจังได
โอ้ยขึ้นเครื่องมามาลงบ้านแดง
บ่ อ๋อ
เออ
มาฮอดมื้อเช้านี่บ่
เออมามางาน
อ๋อ งานนี่คืองานหลาน
งานหลาน
ก็เลย ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้
โอ้
โอ้ย
โอ้ดีครับบ่าวเล่ง
เป็นพ่อใหญ่เขาที่ล่ะขาดบ่ได้
อืมบ่เออเลยขาดบ่ได้
เออ ขาดบ่ได้ต้องมา
ขายของอุตส่าห์ลูกค้าทาว่าซั่นก็ต้องขาดบ่ได้ต้องหยุดก่อน
เออหยุดก่อนมานี่หยุดงานอันนึง
อื มงานคืองานแต่งหลาน
เออ
อ๋อ นี่ครับบ่าวเล่งเพิ่นมา
เอองานใหญ่
เพิ่นมาครับนี่ล่ะครับ
มากับเจเจใหญ่
เจเจใหญ่เพิ่นบ่เออ
เฒ่าแก่เนื้อเฒ่าแก่เนื้อเอ อ
คือว่าจังไดเขาโทรไปคือขาดบ่ได้ขึ้น
ขาดบ่ได้ต้องมา
ขึ้นเครื่องมาฟ้าวว่าซั่นบ่เฮ็ดเก็บของนำก็บ่ทัน
โอ้ยบ่ทันเลย
บ่เออนี่ครับบ่าวเล่ง
งาน
มีมีมีศักดิ์เป็นหยังเพิ่น
โหเป็นพอพอโต
มีศักดิ์เป็นพ่อโตเพิ่น
เป็นเป็นหน้าเป็นหน้าเป็นหน้าเพิ่นเออ
เป็นนาแต่เพิ่นเป็นเป็นพ่อโตของเจ้าบ่าว
เออพอโตของเจ้าบ่าว
เออเจ้าบ่าวคนบ้านใด
คนบ้านห้วยไข่
บ่เอาบ่บ่ใกล้กันที่กะทันนี่โอ
เออ เอ้ยอยู่ใกล้กันนี่
้เพิ่นได้เพิ่นได้หลานเขยที่กะทันนี่เออร่วมยินดีกับหลานเขย
เออ เออ
อ่าอ่าอ่า บ่าวเล่งครับ เขาอัน ขายขายหยังล่ะอยู่อั่นอยู่ไสธุรกิจหยัง
โอ้ยขายขนมปัง เออธุรกิจขนมปังหนึ่ง
อ๋อขนมปังหนึ่งอยู่อยู่ในเขตไหนล่ะบ่าว
โอ้ยอยู่สงขลา
สงขลา
ถ้าบ้านไปก็อื่นได้เด้อ
เอออุดหนุนเพิ่นได้อยู่สงขลา
อยู่วชิรา
เอออยู่ไหน
เออ เล้งปังหนึ่ง
เออโอเค
เอ อ
จนได้บินตรงมาเลย
บินตรงมาเลยลงบานแดง
เอ อนี่งานแต่งหลาน เออ เมื่อกี้ล่ะ เมื่อกี้ล่ะมีแต่พี่แต่น้องสังสรรค์มวลเองเนาะเออดิ เอ้ยนี่ คุณน้ามามาจากทางไหนล่ะคุณน้า
มาจากกันทลมค่ะ
มาจากทางไหน
ใจเห็นอยู่บ่
มาจากทางไหนคุณน้า
มาจากสีเกตค่ะ
บ่ มางานหยังล่ะงานหลานบ่หรือจังไหนบ่โอ้
มางานแต่งงานหลานสมค่ะ
มวนเนาะมีความสุขหยังเนาะเอ้ย
อ่า เจ้าสาวก็งามงาม
บ่โอ้บ่
เจ้าบ่าวก็ล้อรอ
เบิ่งนี่นี่ญาติเจ้าสาวเบิ่งที่ละญาติเจ้าสาวแต่ละคนเอ้ยคือภูมิฐานแด่ ตาย ที่ลาพุ่น ญาติเจ้าสาวเพิ่น ตัวนี้กับ เบิ่งที่ละมีความสุขแฮงเนาะแต่ละคนเนาะนี่เจ้าสาวเจ้าสาว เบิ่งนี่เจ้าสาวเจ้าสาวครับอืมนี่เจ้าสาว
ไล่สดบ่
บ่ถ่ายคลิปไว้ ตัวนี้เพื่อนเจ้าสาว โอ้ยจะเหม็นเนาะ เพิ่นอยากเพิ่นอยากอ้ายกล้อง เพิ่นอยากอ้ายกล้อง เขาโยกล่างเลยได้อ้าย
ตัวมัน
เขาโยกล่างเลย
โอ้โหรอใคร
เขาโยกล่างเลย
นายกก่อนกับพ่อเลยล่ะ
บ่
นายกร่างก็สร้างเขา
มางานหยังไงตอนนี้ก็มางานหยังครับ
มาอ่ะมางานแต่งน้องโอ้ยมางานแต่งหลาน
เนื้อว่ามันถือเด้อ
งานแต่งหลานงานแต่งหลาน งานแต่งหลาน
มาแต่ขายไม่กวดบินตรงมาเลยบ่เจ้า
บินตรงมาเลย
โอ้เจ้ามาแต่ก้านบ่
จาก เมืองกาญกาญจนบุรีบินตรงมาเลย
เออเออ โอ้ยมางานนี่บ่มาบ่ได้
บ่มาบ่ได้งานงานหลานเจ้าของ
ขนาดลูกค้าถาม ไม่กวดเที่ยว
แล้วกาสร้างเพื่อเพื่อมางานหลานโดยเฉพาะ
อืม เฮ้ยเบิ่งที่ล่ะพุ่น ขี่รถไฟหรือว่ามา
นั่งเครื่องเหนือมา
ทางรถหนัง
เอาที่จริงบ่
นะครับ
เอาที่จริงอ่ะ
รถกระบะเองเจ้าของหรือว่ารถไฟ
รถจากรถกระบะเองของเจ้าของมาเฝ้ามาเร่งด่วนเลย
อ๋อ บ่
ของเหลือหลาย
บ่
เหลือหลายเลยหน่อยก็สร้างทีม มางานนี้โดยเฉพาะ
อืมเออ มาในงานหลานโดยเฉพาะเลยเอ
แมน้
ยเบาเร่งเพิ่นก็นั่งเครื่องมาแต่สงขลา โอ้ยงานนี่งาน บ่มาบ่ได้ที่ล่ะเนาะเออ
แล้ว แล้วเสียบางมาจากเมืองกาญ
อืม แล้วก็
โดยเฉพาะ
งานแล้วก็คือกลับไปทำหน้าที่เดิมคือเฮ็ดหยังไงอาชีพ
ครับ ขายเครื่องจักสาน
อ๋อสนใจก็ติดต่อได้
แมน ติดต่อได้ติดต่อได้
อืม เรื่องไม้กวาดเรื่องเครื่องจักสานเรื่องกระตาเรื่องหยัง
แมน แมน
เรื่องเครื่องหวายเครื่องหยัง
แมน
นี่แหละครับเจ้าฉบับ ไม้กวาดเครื่องหวาย เครื่องจักสาน เม็ดเตหวด
ไม่ใช่หัว
เม็ดเตของเม็ดเตกองเขา นี่
เริ่มเต็มหมอน
นี่นี่นี่เบาเร่งมันก็บินตรงมาแต่สงขลาคือกันนี่ตอนนี้ก็
เอ้ยของขา
มาจากการบางที
เออ
มางานของบางทีมีแต่มีความสุข
งานของหลานโดยเฉพาะ
ของนี้พ่อพ่อจะเลิศ
บางทีพูดมีแต่มีคนมีความสุข
อ่าของร้านสาวเออ
ตัวนี้กับพ่อค้าขนมปังขนมปังหนึ่งตัวนี้กับพ่อพ่อค้าไม่กวดบางทีหลานใกล้บ้านไหนก็ได้มา
ขายขนมปังเออนี่พ่อค้าไม่กวาด เออ เฮ้ย
โอ้ยนี่สุดยอดสุดยอด
มาบ่มาบ่ได้งานใหญ่งานใหญ่รถแห่ก็มี
งานใหญ่เองมีรถแห่สั่น
โอ้ยมีรถแห่จักหน่อยนี่สามโมงเช้ารถแห่มา
บ่ มีมีสิ
มีรถแห่
โอ
มี
้
บ่ธรรมดาเลย
บ่
งานใหญ่
แมนแมนแมนเพราะว่าหน้าที่พี่หนหลาน
เอ อ
ได้
จักหน่อยก็มีเก่ง
ได้ได้ทั้งไหนเนี่ยผู้ผู้บ่าวทั้งไหน
ไอ้ผู้บ่าวไง
ไอ้พวกบ้านห้วยไข่
ผู้บ่าว ผู้บ่าวทั้งไหน
บ้านห้วยไข่
บ่
บ้านบ้าน
บ้านห้วยไข่
ไม่ไกลกันหรอก
บ่บ่ใกล้ที่กันท่าน
อืม
เออบอบอ
อ๋อเฮานี่ก็อยู่บ้านของเรา
เออ
แล้วก็บ้านหัวสิไข่ก็บ่ใกล้โอ
อื้
เพิ่น
ม
นี่
ม่วนนะครับนี่เพิ่นก็เออเป็กพอสังสรรค์เพิ่นเนี่ยเพิ่นว่า
เออพอมีแห้งพอมีแห้งเออ
มีแฮง เพราะว่าเพิ่นได้
พอได้ฟิวพอได้ฟิว
เขาเอิ้นว่าได้หลานเขยเด้เนาะ
เออพอได้ร้านเผยพอได้ฟิว
เอ
ร้านเขยร้านเขยทั้งนี้กับร้านทั้งนี้กับ
อเพิ่นได้หลานเขย
เออ
ร้าน
ตัวนี้กับขนมปังขายดีเองลูกค้าถามสั่นก็หยุด
เออ
หยุด
หยุด
วันนี้หยุดหยุด
เอองานใหญ่
ล่าหยุดหลายมือที่กระสันนี่
โอ้ยมือแรกก็บินกลับ
บูด
เอองานแรกก็กลับเลย
มา สรุปแล้วโอ้
เอ้ยขึ้นเครื่องที่บ้านแดงอย่างนี้นี่
โอ้ตาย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 
เออ
คือว่าคืองานแล้วก็คือกลับแล้ว
กลับเลย
โอ้นั่นละนั่นละอ่าอ่าอ่า
เออ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวโดม สีเกดน้ำนี้นะครับเด้อขอบคุณครับที่เข้ามารับชม